ยืดออกพร้อมถุงนะคะ
พกถุงด้วยนะครับพกถุงด้วยนะครับจะไปวอร์มจะไปมังกี้จะไปท่าช้างนะครับผมตอนเช้าอยู่นะครับ หวังจะได้ใครคนสักคนนะฮะพกถุงด้วยนะครับผมเดี๋ยวนี้นะครับเชียงใหม่นะฮะ
ถุงค่ะยืดออกพร้อมถุง
เขาบอกว่าเชียงใหม่นะครับเขตอันดับหนึ่งในประเทศไทยนะครับผม เฮ้ยเอาพกถุงนะครับ
ยืดออกพร้อมถุงนะคะ
อาจารย์ เฮ้ยเอาพกถุงนะครับ กันไว้ดีกว่าแก้นะฮะ การรักกันไม่พอใจวัยรุ่นนะครับผมรักสนุกรักปลอดภัยนะครับอย่าลืมถุงยางอนามัยเอาอยู่นะครับ เอาอยู่นะครับจะน้ำป่าน้ำท่วมน้ำอะไรก็ช่างนะครับ ครับผม
ยืดออกพร้อมถุงอ่ะมั่นใจหน่อย
มั่นใจครับลูกผู้ชายตัวจริงนะครับ
น้องผู้หญิงไปเบื่อผู้ชายก็ได้นะคะ
ผม
หยุดการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นนะคะ
ครับผม
ยืดออกพร้อมถุงค่ะ
เพื่ออนาคตที่ดีนะครับเพื่ออนาคตที่ดีนะครับผมลูกผู้ชายตัวจริงต้องมั่นใจครับ
ผู้ชายไม่พกผู้หญิงพกแทนได้นะคะถุงยางอนามัย
ครับ
Free condom but no free sex ค่ะ
ผม
รักถุงยางอนามัยฟรีร่วมกันรณรงค์ safe sex ค่ะ
ครับผม
รณรงค์ safe sex นะคะ Safe sex safe sex safe sex ค่ะ Safe sex ค่ะ safe sex อ้าว หยุดการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นและลดการติดเชื้อ HIV จากการ safe sex นะคะ
ครับ เอาไปเผื่อเพื่อนมาเอาไปอีกอัน อย่าใช้คนเดียวเลยครับ
มันไม่กำ Yeah.